สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ german ร้อนสุดๆจ้ะ อุณหภูมิ สามสิบเอ็ด องศา วันนี้อากาศร้อนมากเนาะกะว่าเดี๋ยวจะหลบร้อนหนีเข้าป่าไปเก็บเห็ดกันจ้ะ นู่นตรงข้างหน้าเรา แต่ว่าก่อนที่จะไปเก็บเห็ด เราจะพาไปดูต้นฟักทองเราจะ ปีนี้ลูกพรุนของเรา ลูกไม่ค่อยสวยเลย บางคนก็เรียกลูกพลัมนะ แต่ว่ามันยังไม่สุกเลย มาดูต้นฟักทอง ดูสิแดดแรงมากจนใบฟักทองแบบ แห้งเหี่ยวเลย เมื่อเช้าแอบมานับแล้ว มีทั้งหมดแปดลูก อันนี้เป็นฟักทองสำหรับทำซุป คน german ชอบมากเลยนะ ก็จะกินช่วงฤดูใบไม้ร่วงก็แล้วก็ฤดูหนาวนี่แหละ อันนี้จะเป็นสายพันธุ์ลูกใหญ่ แดดช่วงบ่ายๆนี้ไม่ต้องพูดเลย สุดๆ มาดูซูกินี่บ้าง ปีนี้ซูกินี่กอนี้ดกมากๆเลยนะ ได้กินไปหลายลูกแล้ว นี่ก็ใกล้ละ นับสิกี่ลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด โอ้ย อันลูกเน่า สิบลูก อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศ น่าจะเป็นสายพันธุ์สีเหลืองนะ แต่ก็ยังเขียวอยู่เลย ไม่มีที่จะปลูกเนาะ ก็เลยเอามาปักไว้ตรงนี้ ไปจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไป เมื่อคลิปก่อนๆนะ เราเดินไปฝั่งตรงนู้น มีเห็ดหนังไก่เยอะตรงนู้นนะ แต่วันนี้เราจะไปฝั่งนี้บ้าง ก็จะเดินเลาะไปเรื่อยๆ ไปลุ้นกันว่าจะมีเห็ดอะไรเก็บบ้าง เห็ดอะไรไปดูใกล้ๆ ตอนแรกคิดว่าเห็ดมันปู ไม่ใช่ เป็นเห็ดหนังไก่ฝนมันไม่ตกมาเป็นอาทิตย์ละ เห็ดมันก็ยังก็แห้งๆหน่อย ดีนะมันยังขึ้นเนี่ย เห็ดอะไรเอ่ย มันเห็ดไม่หมดเลย ตัดได้ไหมโอ้ย โอ้ เห็ดผึ้งไม่หมด ตัดเลย หันมาเห็นเห็ดปะการัง ไปดูดีกว่า เอ้ย ใช้มือดึงน่าจะง่ายกว่า มันก็จะขึ้นตามขอนนี่เนาะ ไง คือรอบนี้มาเจอกอมันไม่ได้ใหญ่มากนะ ถ้ากอใหญ่ก็เก็บไม่หมดหรอก เดี๋ยวจะลองเอาไปยำ ทำความสะอาดยากหน่อยนะเนี่ย มันแบบ มีขี้ดินเยอะ อุ๊ยอุ๊ย โอ้ย นี่แหละ พอได้อยู่ อันนี้เป็นเห็ดหนังไก่ ช่วงนี้ก็จะเจอแต่เห็ดหนังไก่นี่แหละ เห็ดมันปูเริ่มแบบไม่ค่อยออกละ หรือเป็นเพราะฝนไม่ตกด้วยมั้ง กินเห็ดหนังไก่ไปก่อน เข้าป่าเก็บเห็ดเป็นการผ่อนคลายจ้ะ อยู่ในป่าอากาศมันเย็นหน่อย แต่ยุงก็เยอะอยู่ดี จะเอาแห้งๆหน่อยนะเนี่ย ดอกยังเล็กๆอยู่ โอ้ย อันนี้จริงอ่ะกะว่าจะมาเดินหาเห็ดแต่ดำนะ แต่ว่ามันยังไม่ออก ต้องรอฝนตกสักชุดหนึ่งก่อน เห็นฝั่งเดนมาร์กเนาะ เอเห็ดแต่ดำเข้ามาละ ฝั่งฟินแลนด์เหมือนกัน ฝั่งนี้ยัง ฝั่งนี้กินเห็ดหนังไก่ไปก่อน มันก็ขึ้นใกล้ๆกันเลยนะ เห็ดหนังไก่เนี่ย เมื่อกี้เดินมาจากตรงโน้น แล้วก็เดินมา ขนาดฝนไม่ตกมันก็ยังขึ้นเลยนะ เห็ดหนังไก่เนี่ย ถือว่าปีนี้เก็บเห็ดหนังไก่เร็วมาก สรุปแล้วเห็ดหนังไก่นี่เอาไปทำลาบอร่อย ทดลองทำดูแล้ว อร่อยดี อ่ะ ตรงตรงข้างหน้า ดอกนี้พุนเชียว ดอกใหญ่ๆส่วนมากตัวทากจะกินก่อนใคร เราก็จะได้กินดอกเล็กๆ รอบนี้เก็บเห็ดก็พยายามจะไม่ให้ตะกร้าเห็ดบังเห็ด มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งคอมเมนต์มาบอกว่า ตะกร้าบังเห็ด ต้องขออภัยด้วยนะ บางทีก็ไม่ได้โฟกัส ที่กล้องมาเนาะ บางทีเราก็ตั้งเอาไว้ เราก็ไม่ได้แบบดู มาเห็นอีกทีก็ตอนตัดคลิป วันนี้ลืมเปลี่ยนตะกร้ามาเนาะ ครั้งที่แล้วบอกว่าจะเอาตะกร้าอันใหญ่มา วันนี้ก็ลืมอีก เจอเห็ดไปไม่กี่ดอกก็เต็มตะกร้าแล้ว ดอกนี้ดอกใหญ่จัง เอาจริงก็ทำช่องมาสองปีนะ ก็ยังไม่รู้ค่อยรู้มุมกล้องเลย ก็อาศัยเรียนรู้ไปค่ะ จับกล้องได้ก็ถ่ายถ่ายอย่างเดียวเลยอ่ะ อันนี้ก็เล็มออกไป เริ่มแบบไอ้นี่ละ ถ้าแก่กว่านี้ตรงนี้มันจะเยอะหน่อย ก็ต้องมาขูดออก ยุงจ้ะ ดูท่าแล้ววันนี้จะได้กินแต่เห็ดหนังไก่ ดอกอ่อนๆเนาะ ขาขาวสวย ดอกส้มๆ และแล้วเราก็มาเจอเห็ดมันปู ดูดิ มาข้างใน มันแห้งหมดแล้วอะ เห็ดมันแห้งหมดฝนไม่ตก อากาศก็ร้อน โอ้ย ดิ ขายาว โอ้ยไม่ต้องตัดขาเลยสวยมาก ตรงหน้าอีก ตรงนี้กล้องอาจจะไม่ถึงไม่เห็น โอ้โห เต็ม เต็มตะกร้า โอ้ย แป๊บเดียว เจอเห็ดปะการังไปก็เต็มละ ยุง ยุงอ่ะยุง ร้อนด้วย ยังพอมีอีก ดีนะมันยังขึ้นเนี่ย ถึงมันจะดูแห้งๆไปหน่อย อุ้ยตรงนี้หลายดอกอยู่ รู้ไหมว่าการถ่ายทำคลิปสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคืออะไรรู้ไหม กลัวตอนที่ลืมกดอัดนี่แหละ มีหลายๆคนเป็นนะ <laughs> อุ้ยสวยอะอุ้ยยุงยุงยุง ยุงตอมหน้า โอ้ยสวยดีจังเลย อาจจะดูเป็นแห้งๆนิดๆอันนี้เป็นเห็ดมันปู ชนิดสีม่วงแล้วเนี่ยสังเกตดอกข้างบนจะมี อมม่วง แต่ว่าเห็ดมันไม่ได้โดนน้ำเนาะสีมันก็เลยไม่ค่อยชัด มองหาดูรอบๆก่อน นี่ไงนี่ไง โดนเหยียบไปแล้วมั้ง ฝั่งนี้เห็ดมันปูเริ่มหายากแล้ว เพราะว่าเห็ดหนังไก่เริ่มมาแทน เต็ม รอบหน้าจะไม่ลืมจริงๆนะ ตะกร้ามันเล็กไป กำลังจะกลับแล้วนะหันไปเห็นเห็ดปะการังตรงข้างหน้า ไปดู มันอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ เมื่อกี้เก็บอยู่ตรงโน้นเนาะแล้วก็เดินมาตรงนี้ ตอนนี้ยุง ยุงมันรุมเราเนาะ คือ พอได้อยู่ เริ่มจะแห้งแล้วนะ เต็มจ้ะ อุ้ย เนี่ยแหละ ตะกร้าเล็กก็เป็นแบบนี้แหละ ตรงนี้คง ปล่อยเอาไว้แล้วกันเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันก็ล้นตะกร้าแล้วอะ ถ่ายรูปก่อนก่อนกลับ อยากจะบอกท่านผู้ชมว่าหันมาเจอเห็ดแม่ไก่จ้า ไม่ใช่เห็ดหนังไก่นะเห็ดแม่ไก่ ดูดิดอกใหญ่มาก กำลังจะเดินกลับ มันเป็นมันติดริมถนนนะดูดิ แล้วก็ลูกตาก็มองมาเห็นพอดีเลย สวยอะ่ะถือกลับแล้วกันเนาะนี่ ตะกร้ามาเต็มแล้วอะ่ะ ตัดไปดีกว่า เอาไปทำลาบนี่แหละ work เห็ดแม่ไก่ บางคนเขาเอาไปทำเป็นขนมจีน น้ำยานะ น้ำยากะทิอ่ะ ดูดิ คือดอกมันกำลังอ่อนๆเลยเนี่ย มันต้องกินตอนนี้แหละจะได้ไม่เหนียว ดูดิเห็ดแม่ไก่ ดอกแรก ในปีนี้ ปกติจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะ วันนี้ไม่น่าเชื่อเลยจะมาเจอ เห็ดมาเร็วนะปีนี้ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดหนังไก่เห็ดแม่ไก่เห็ดมันปู สวยอะ่ะ ถือกลับเนี่ยแหละ